มีทั้งคู่มือการใช้รถ สมุดบริการ กุญแจ 2 ดอกครบทุกอย่างนะครับ เราจะขายกันที่ราคาเพียง ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาเจอกับรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้เหมาะใคร รถคันนี้น่าจะเหมาะครอบครัวนะครับ เป็นรถครอบครัวเลยล่ะ แต่เป็นครอบครัวเล็กๆ ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม รอบๆรถกันว่ารถคันนี้จะสวยและเดิมขนาดไหน เชิญครับ รถคันนี้นะครับคือเจ้า Suzuki APV รถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี รถบ้านสภาพเดิมๆ ใช้งานน้อยเพียง 140,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมรอบๆรถกันครับ ว่าจะสวยกันขนาดไหน เรามาฟังเสียงกันนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีสีโป๊นะครับผม รถใช้งานมา 10 กว่าปีนะครับ แต่สภาพตัวถังสวยขนาดนี้ หาได้ยากมากๆนะครับ ยิ่งรถคันนี้รุ่นนี้ก็เป็นรถหายากอยู่แล้ว สภาพขนาดนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม มีชุดตกแต่งด้วยนะครับโครเมียม เพราะว่าคันนี้มันเป็นรุ่น GLX เป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับ ไฟท้ายยังใสนะครับ โลโก้โครเมียมไม่มีการขึ้นขี้เกลือนะครับ ยังสวยๆ นะครับ นี่นะครับตัวถังนะครับ แต่ละชิ้นส่วนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมโครงสร้างด้านในกันว่ารถคันนี้เคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่า เรามาดูตั้งแต่ที่ประตูกันนะครับผมนี่นะครับซีลยางนะครับ จะต้องกดได้แบบนี้นะครับ จะรถกี่ปีก็ตามนะครับ แต่ซีลยางที่เดิมๆมาจากโรงงานจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูที่หัวน็อตนะครับ สังเกตนะ หัวน็อตจะต้องไม่มีรอยไข นี่นะครับ ข้างล่าง หัวน็อตไม่มีรอยไขนะครับ ที่ประตูหลังนะครับ ดูที่ซีลยางนะครับ สวยงามนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะด้านๆนิดๆอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เงาเหมือนสีด้านนอก นะครับผม ขอบประตู นะครับ กรยึด นะครับ ไม่เคยมีการขยับ มือเปิดฝาท้ายฝาท้ายจะบานใหญ่มากๆนะครับ สำหรับคนที่เอาไปค้าขายหรืออะไรเนี่ยถ้าถอดเบาะหลังออกสักแถวนึงเนี่ยโอ้โหสามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลย นี่นะครับบริเวณซีลยางนะครับ สวยงาม นะครับ โช้คค้ำประตูนะครับยังดีมากๆนะครับ รอยอาร์ครอยตะเข็บนะครับ มีฝุ่นบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน นะครับ นี่นะครับ บริเวณจุดยึดนะครับ สะโพก มาดูที่ประตูหลังกันนะครับ นี่นะครับ ยางเป็นนิ่มๆอย่างนี้นะครับยางเดิมจากโรงงาน นี่นะครับด้านล่าง นะครับ ประตูหน้า หัวน็อต ไม่เคยขยับนะ โอเค ดอกยางนะครับดอกยางยังเต็มนะครับ ยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับยาวๆมาดูที่คานหน้ากันนะครับเชิญครับ ดูที่หัวน็อตนะครับ น็อตยึดแก้มนะครับเดิมๆไม่เคยขยับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยขยับนะครับ ซีลที่ฝากระโปรงหน้า สวยงามนะครับ บริเวณคานด้านหน้าหน้าหม้อน้ำนะครับ รูกลมแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับจุดเชื่อมต่างๆนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับน็อตแก้ม ฝากระโปรง นะครับไม่เคยขยับนะครับผม ส่วนเครื่องจะอยู่ด้านในนะครับอยู่ใต้เบาะเดี๋ยวเราจะไปชมกัน เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าจะนิ่มและเงียบกันขนาดไหน เสียงเครื่องยังนิ่งมากนะครับ นี่นะครับก้านวัดน้ำมันเครื่องดึงออกมาไม่มีไอนะครับ เครื่องไม่มีสวิงนะครับ ผมจะลองเปิดแอร์นะครับ เครื่องยนต์ก็ยังเดินนิ่งและเรียบอยู่ คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุด เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจ คอนโซลกลางเป็นลายไม้ ไฟหน้านะครับสามารถปรับสูงต่ำได้จากภายในรถ นะครับ มีที่เท้าแขนตรงกลางให้ โอ้โหด้านหลังนี่ว้าวมากๆเลยครับ ผมขอนั่งหน่อยนะครับว่านั่งในตำแหน่งนี้มันจะสบายขนาดไหน โอ้โห นอนได้เลยนะเนี่ย โอ้โหถ้าเดินทางไกลๆนี่เด็กๆคงชอบมากเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีของชิ้นใหญ่ๆนะครับ สามารถพับขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับผม เบาะเขาอเนกประสงค์สามารถปรับได้หลายรูปแบบเลย เรามาดูที่เก็บของกันนะครับ ก็พอที่จะกว้างขวางอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองพับเบาะนี้เข้าไปให้ดู นี่ครับ สามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้ามีของชิ้นใหญ่ๆที่เก็บสบายเลยครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไปลองขับรถกันว่ามันจะขับดีไหม เรามาดูเลขไมล์กันนะครับรถคันนี้นะครับปี 06 แต่ใช้งานมาเพียงแค่ 142,000 กิโลเท่านั้นนะครับคอนโซลกลางเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้วิทยุ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ มีไล่ฝ้านะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วย นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างนี่ก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้มีปุ่ม overdrive ให้นะครับมีตัวช่วยขึ้นลงในทางชันนะครับมี2แล้วก็มี L ช่วย ทำให้เวลาเดินทางเนี่ยสามารถ ขึ้นลงทางชันได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปลองขับรถกันเนอะว่ารถคันนี้ช่วงล่างจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยครับ
Wireless
โอ้เวลาขับแล้วมีความรู้สึกว่าได้ขับเหมือนกับเอาผาดคันเล็กๆเลยนะครับ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับรถรุ่นนี้อยู่ในเมืองก็ทำได้ประมาณสัก10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าวิ่งระยะทางยาวๆหรือออกต่างจังหวัดเนี่ยน่าทำได้ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับผม แอร์เย็น ที่สำคัญมีแอร์ราวด้วยนะครับ อยู่ด้านนี้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถปรับได้ตามความสะดวกเลยก็จะไม่ร้อน ทำให้อากาศหมุนเวียนได้รอบคัน เครื่องยนต์ก็ ถือว่ายัง firm นะครับแน่น เสียงช่วงล่างก็ดีครับ จังหวะพวงมาลัยเวลาเปลี่ยนเลน ก็ทำได้ดีนะครับ ไม่มีเสียงดังของพวกลูกหมากหรือแหลกพวงมาลัยอะไรเลย ช่วงล่างดีมากครับ ถือว่าเจ้าของเก่าใช้มารักษามากๆเลย เดี๋ยวเราจะกลับรถกันนะครับ แล้วเราจะลองฟังเสียงของพวงมาลัยกันว่าเวลาที่หักเลี้ยวและจังหวะคลายตัวเนี่ยมีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่า ถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ วงเลี้ยวแคบมาก วงเลี้ยวแคบ เหมือนรถเก๋งเลยครับ จะแคบกว่าด้วยซ้ำ ช่วยให้ความคล่องตัวในการขับขี่เนี่ยทำได้ดีมากๆเลย เต็นท์เราก็จะอยู่ข้างหน้านะครับทางด้านขวามือเยื้องๆกับโรงพยาบาล เดี๋ยวเราจะกลับรถกันตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่หน้าเต็นท์เรากันนะครับ นี่นะครับ ใกล้ถึงทางกลับรถแล้วนะครับ เต็นท์ของเราก็อยู่เยื้องๆโรงพยาบาลเอกชัยใกล้ๆกับธนาคารกสิกรไทยสาขามหาชัยนี่เอง นี่ครับผม เราจะมากลับรถเข้า ที่เต็นท์กันนะครับแล้วเดี๋ยวจะถึงเวลาพิเศษเราจะมาเปิดราคากันว่ารถคันนี้เราจะตั้งราคากันอยู่ที่เท่าไหร่ และมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าเราบ้าง มาถึงช่วงเวลาพิเศษกันแล้วนะครับวันนี้ตุ้มก็จะมาจัดให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า Suzuki APV รถบ้านรถครอบครัวขนาดเล็กที่เอาไว้ใช้เดินทางท่องเที่ยวหรือจะไปเป็นรถอีเวนต์ค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ วันนี้รถคันนี้เนี่ยมีทั้งคู่มือการใช้รถ สมุดบริการกุญแจ2ดอกครบทุกอย่างนะครับเราจะขายกันที่ราคาเพียง 228,000 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับเรายังมีบริการดีๆเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีขัดฟื้นฟูสีผิวรถ อบโอโซนสปาภายในรถ มีการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโควิดให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะมาดูรถตัวเป็นๆหรือว่ามาทดลองขับก็แวะกันมาได้ที่ เต็นท์เราอยู่บริเวณเยื้องๆโรงพยาบาลเอกชัย ทางเข้าเมืองสมุทรสาคร หรือโทรมาที่ผม 0867700808 ตุ้มยินดีให้บริการครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com